สวัสดีครับสวัสดีเลยนะทุกท่านครับมาเช็คใหม่ตอนเช้าครับ น้ำแห้งนะเช้า แล้วก็ใส่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนบ่ายน้ำขึ้นมันจะขุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวมารอชมผลงานกันครับ ไม่โดนหรอวะ ให้ตาย โดนแล้วครับหนึ่งแต้ม ว้ายโดนห่างปะน่ะ โดนห่างหรือเปล่า กลางตัวเลย เดี๋ยวขึ้นปืนก่อนยิงไป2-3 ทีแล้วไม่โดน นี่ครับ ปลาทับทิมมันเข้าไปมอบในป่านี่ไม่ยอมออก โถหานักบรรดาน้ำให้มาดำเลย ไม่เอาด้วยไม่ได้เล่ก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าดำไม่ได้ระเบิดแม่งเลย ยิงเลยนะเสียงยิงถึงตุ๊บอะ รอท่อไปแล้วมั้ง
แมน
น่ะเนี่ย
โอ้ ตัวไง
Okay. Yeah.
นี่เจอนักประดาน้ำ
ยังไงตัวเบลเลอร์เลย
เลย
ฮะ ต้องอย่างนี้
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม
ได้ยินเสียงเลยอะ
ได้ยินเสียงยิงดังตุ๊บ
ตัวจะวิ่งออกเหรอพี่ วิ่งอย่าง
อย่าง
ยังไม่เห็นออกมาเลย ตัว ประมาณโลอะ รออีกตัว เนี่ยรอแล้ว เนี่ยเห็นตัวข้าวอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นตัวข้าวอยู่ตรงเนี้ย เออ ฮะ
ทำงานได้แล้ว
เออกลับไป
ทำงานได้แล้ว
เฮ้ย
นี่แหละที่มันรุดอ่ะ
นี่แหละน่าจะเป็นรุดนี่แหละ
ยิงไม่โดน3 ที ตัวน้อยทีเดียว
ตัวน้อยทีเดียวยิงโดนตัวใหญ่แม่งยิงคนละ3-4 ทีเลยยิงไม่โดนอ่ะ ว่าเห็นตัวแดง ไปกลับบ้านได้ไม่ต้องไปแล้วข้างใต้อ่ะ โอเคครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกผมกันด้วยนะครับ โอ้เต็มวันนี้ เพียบ ถ่ายเห็นหน้าก็ไม่ได้อีกกลัวจะโดน กดใหม่
ก็อะไรปลาจะสุบจริงจังเลย
จะตัวไม่โต
ไม่โตอีก
สองแต้มเบลเลอร์เบลเลอร์ ยิงไม่โดนครับ โทรตามนักบรรดาน้ำเลยทีเดียวจบรู้เรื่อง แต่ถ้าเราไม่มาเอาถ้าน้ำขึ้นปุ๊บมันจะออกไปเลยเนาะ พวกเนี้ยมันจะออก